สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเป้ยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ เป้ยจะพามาดูนะคะ ตัวรถครอบครัวอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ เป็น 5 ที่นั่งนะคะ เป็นตัว HondaMobilio นะคะ 1.5 IS มีให้เลือก 2 สีนะคะ มีสีขาวกับสีดำนะคะ ใครชอบสีไหนก็สามารถแคปหน้าจอแคปเลขทะเบียนโทรมาหาเป้ยเลยก็ได้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถนะคะ สีรถนะว่าตัวสีขาวสีเทาลักษณะด้านในจะคงสภาพเงางามแค่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เป้ยด้วยนะคะ ดูที่สีแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ เป็นตัว Mobilio 1.5 RS เป็นปี 20 นะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ ไมล์การใช้งานจะอยู่ที่ 81,386 กิโลนะคะ ตัวนี้ไมล์ใช้งานไม่มากเลยหลักหมื่นเองนะคะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ตัวนี้จัดตั้งราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ ตัวนี้ตัวด้านหน้ารถก็จะเป็นไฟ LED ให้แบบนี้เลยเนี่ยค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำให้นะคะ เป็นรูระบายคล้ายๆรังผึ้งแบบนี้ให้เลยนะคะ รูระบายความร้อนให้นะคะ ตัวไฟจะได้เป็นไฟตัดหมอกให้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกคู่ให้เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับเป็นตัว RS นะคะ ตัวกระจกมองข้างก็จะได้เป็นแบบพับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟข้างเลี้ยวให้อยู่นี้ ไฟเลี้ยวให้ติดมากับกระจกพับข้างให้เลยนะคะ ล้อก็ได้เป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone เป็นสีเทานะคะ แบบนี้เลยล้อนะคะ ตัวยางจะได้เป็นยางปี 23 นะคะ ยางปี 23 ขอบ ตัวนี้จะเป็นขอบ อะไรนะ ขอบ 15 นะคะ ตัวยางนะ จะได้เป็นขอบ 15 นะคะ ตัวโครงสร้างด้านในก็ยังเป็นเดิมๆนะคะ ตัวโช้คด้านในโครงสร้างเดิมๆของตัวศูนย์ Honda มาเลยนะคะ ตัวนี้ มาดูส่วนท้ายรถนะคะ ตัวท้ายรถก็จะเป็นไฟโคมไฟสีแดงให้แบบนี้เลย เป็นไฟ LED ให้นะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวไฟเบรกก็จะอยู่ในตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นี่ตัวด้านหลังนะคะ จะมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะคะ เป็น 5 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย นี่นะคะ เป็นตัวกล้องเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย ใครที่ชอบสายแบบ รถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ มาดูตัวนี้ได้เลยนะ มี2สีให้เลือกนะคะ สีขาวกับสีเทานะคะ ตัวด้านหลังรถก็นี่นะคะ สามารถเก็บของได้เยอะนะคะ เพราะว่าปรับ พับเบาะได้ตัวนี้นะคะ สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ สามารถเก็บของพับเบาะลงไปได้นะคะ อันนี้ โครงสร้างด้านฝากระโปรงฝาด้านหลังก็ยังเป็นเดิมๆนะคะ ไม่มีบุบมีเบี้ยวนะคะหมุกปุ่มเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนหนักมาแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับตัว Honda Mobilio สีขาวนะคะ เป็น 1.5 RS นะคะ มาดูด้านในภายในรถกันมั่งนะคะ ตัวภายในรถก็จะมีปุ่มปรับกระจกนะคะ ล็อกประตูนะคะปรับกระจกมองข้าง ตัวเป็นปุ่มสตาร์ทจะเป็นปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะคะ ได้ปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะ แล้วก็พวงมาลัยจะได้เป็น multifunction มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้นะคะ มาพร้อมเลยหน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสแบบนี้นะคะ เป็นแอร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ มีช่องวางแก้วให้นะคะ มีที่เสียบสายชาร์จให้นะคะ มี power outlet ให้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคอนโซลหน้าก็จะเป็นแข็งๆพลาสติกให้แบบนี้เลยนะคะ เบรกก็จะได้เป็นเบรกมือ เบรกอัด manual นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ จะได้เป็นเบาะผ้ามีสีส้ม แถบสีส้มตรงกลางให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์ก็จะอยู่ด้านบนก็มีนะคะ ช่องแอร์นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ กระทัดรัดนะคะ ไม่มากไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ภายหลังก็ด้านหลังก็ด้านหลังก็เนี่ยค่ะ ความกว้างนะคะ ก็ นั่งสบายนะคะ นี่ ไม่อึดอัดแน่นอนเลยค่ะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ครอบครัวเล็กนะคะชอบเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ นี่ด้านหลังก็นั่งได้นะคะ สามารถพับเบาะลงมาแล้วก็ใส่ของเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้ช่องแอร์จะอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวสีเทากันค่ะ สีเทาก็ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ หน้าจอก็ตัวไฟก็จะเป็น LED ให้แบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ตัวภายในรถก็ เหมือนกันแต่สภาพการใช้งานก็ใหม่เอี่ยมเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนัง ลูกค้าเดิมน่าจะไปเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลให้ด้วยนะคะ หน้าจอก็ แต่หน้าจอตัวนี้ลูกค้าเดิมก็น่าจะไปเปลี่ยนมาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้น นะคะ เป็นหน้าจอตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนะคะ โอเค แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ ตัวด้านในรถตัวนี้สีเทานะคะ เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน ได้เป็นเบาะหนัง ลูกค้าเดิมน่าจะเปลี่ยน ตัวนี้นะคะ นี่ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวสีเทา ใครที่ชอบก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็โทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0949864479 นะคะ อันนี้รถจอดอยู่ที่เสรีไทย 68 นะคะ มาหาเป้ยโดยตรงเลยก็ได้ หรือโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะที่ 0949864479 นะคะ เป้ยให้บริการทุกท่านค่ะ ของเราเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 6 โมงเย็นนะคะ เปิดให้บริการทุกวันรับรองทุกอาชีพค่ะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาหาเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ไฟแนนซ์เรารองรับประมาณ 10 ไฟแนนซ์เลยนะคะ อาชีพค้าขาย อาชีพรัฐวิสาหกิจอาชีพ พนักงานประจำหรือคนขับเป็น ธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้ค่ะ เราก็รับนะคะ รับหมดเลย มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 ไฟแนนซ์เกษตรกรเราก็รองรับนะคะ ขอแค่มีเล่มเขียวนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ แล้วก็เครดิตดีเรามีดันฟรีดาวน์ให้แน่นอนนะคะ ใครสนใจก็มาหาเราได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีเทานี่ก็จะอยู่ที่ราคา 379,000 บาทนะคะ เป็นปี 2018 ไมล์การใช้งานก็จะอยู่ที่ 132,539 กิโลนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินใครที่ชอบนะคะ ก็แวะมาดูรถตัวจริงได้ มาดูเครื่องยนต์ก่อนก็ได้ค่ะ มาดูสภาพการใช้งานของรถก่อนก็ได้ มาลองขับก่อนก็ได้ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเพื่อความสบายใจของลูกค้าที่รับรถไปนะคะ เรามีวารันตีการเช็คสภาพรถก่อนใช้งานอยู่แล้วประมาณ 274 จุดให้เลยนะคะ เช็คทุกจุดค่ะ ตัวนี้รับรองการันตีได้นะคะ รถของเราเป็นคุณภาพเกรด A คัดเกรดนะคะ ใช้งานดีแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะ ใครที่ชอบก็โทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0949864479 สำหรับวันนี้เป้ยก็จะขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเป้ยจะพาไปดูรถตัวไหน อย่าลืมกดติดตามเป้ยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ